กบสามหัวหกขา ในน่านน้ำแห่งหนึ่งของเวสตันซูเปอร์แมนนะครับที่ประเทศอังกฤษได้มีสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดและหาดูได้ยากมากๆครับนั่นก็คือกบสามหัวหกขา พวกมันมีลำตัวที่ติดกันแต่ก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วและมันก็ยังมีการทำงานของอวัยวะทุกอย่างที่เป็นปกติด้วยนะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้กล่าวว่าการที่กบเกิดมาแล้วมีขาเกินเป็นเรื่องปกติครับแต่การที่มันมีสามหัวมาสุมรวมกันนี้อาจจะส่งสัญญาณบ่งบอกว่าสภาพแวดล้อมที่มันเกิดมาอาจมีมลพิษครับ จึงเกิดมามีรูปร่างที่ผิดปกติจากกบทั่วๆไป แต่ก็มีอีกหนึ่งเหตุผลครับที่บอกว่าสาเหตุของการที่กบเป็นเช่นนี้มันน่าจะเกิดจากปรสิตหนอนตัวแบนชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในตัวนกครับ แล้วมันจะใช้ร่างกายของกบเพื่อพามันเข้าไปสู่ตัวนกด้วยการทำให้กบมีอวัยวะที่เกินปกติจึงทำให้พวกมันเคลื่อนตัวได้ช้าและถูกนกจับกินนั่นเองจากนั้นปรสิตหนอนตัวแบนพวกนี้ก็จะกลับเข้าไปฝังตัวอยู่ในนกแต่ไม่ว่าทฤษฎีไหนจะถูกแต่มันก็ดูแปลกอยู่ดีนะครับ และดีนะครับที่มันอยู่ต่างประเทศถ้ามันเกิดที่เมืองไทยรับรองได้เลยครับว่าต้องมีพวงมาลัยน้ำแดงแล้วก็แป้งมาทาตัวน้องเพื่อขอเลขเด็ดอย่างแน่นอนครับ